โอ้ ข้าวงามงาม ฝนมาสองมื้อแล้ว ฝนตกแฮงอยู่ทางอุดร อำเภอเพ็ญ ย่างมาเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำเด้อ นั่นเด้ น้ำ น้ำหลายอยู่ จะได้หาเบ็ดมาใส่แล้วมั้งนี่บัดนี้ ได้ยินเสียงปลาบอนอยู่ เบิ่งทางมา พู้นน้ำ เพี้ยเพี้ย ก็เปิดน้ำมาตอนนี้น้ำไหล น้ำล้น หม้องนี้เป็นนาหว่านเด้อ เขาเจ้าหว่าน ทางพู้นก็เป็นป่าอ้อยเขาเจ้า อ้อยก็งาม ข้าวก็งามอะเนาะ ฝนมา มีน้ำมีท่า พู้นแหล้ว บ่ทันได้ใส่ปุ๋ยตินี่ ตกสองมื้อแล้วล่ะเข้าพรรษาเนี่ย อีกสองมื้อสิเข้าพรรษา สิตกอีกตั่ว เบิ่งแล้วแดดอ้าว ป๊าด พาพี่น้องมาเบิ่งน้ำ พู้นนาทางพู้นก็งามงาม นาดำหรือนาหว่านบ่จักล่ะ ไป สิพาพี่น้องกลับบ้านแล้ว พามาเบิ่งส่ำนี้ล่ะน้ำ โอ้ ใส่มอง โอ้ ฝนตกแฮงกว่านี้มาบ่ได้เดะนี่ ทาง รถก็จอดไว้พู้น ย่างมา ย่างไกลอยู่ เดี๋ยวไปเบิ่งยูคาก่อน มีบ่ ยูคาก็แพงแพงอยู่พี่ ถุงหนึ่งถุงละร้อยแหม ขายอยู่ตลาด ป๊าด เดี๋ยวนี้หยังก็แพงหมด อืม เพี้ย คือสิบ่ได้กินดอกพี่น้อง คันบ่ได้ซื้อ คันบ่ซื้อเขา <laughs> หากิน หากินบ่ได้นะ บ่หมานคือเขา ซื้ออย่างเดียว จั่งสิได้กิน เออ กลับ เก็บหน่อไม้ก็พอแล้วล่ะ เก็บหน่อไม้ก็ได้หลายอยู่ โอ้ย